สวัสดีสบายดีจ้าทุกคน มื้อนี้ทิวากะสิพาไปเลาะเบิ่งถนนในไทยก่อนสิแจ้งเด้อจ้า ก่อนออกจากบ้านยายก็บอกว่า อั่นถ้าไปเลาะเบิ่งถนนยามกลางคืนน่ะ เอาหมากตุ้มกาอยู่กลางถนนมาฝากยายแหน่เด้อว่าซั้น ทิวาก็บ่รู้ว่าหมากตุ้มกาคืออิหยัง ถ้าผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อจ้า ถนนเส้นนี้เพิ่นบอกว่าชื่อถนนชยางกูรจ้า มุ่งหน้าไปอำนาจเจริญเนาะจ้าเนาะ ช่วงนี้ก็ประมาณเวลาประมาณ ประมาณตีห้าน่ะจ้า ที่ทิวาขี่รถออกมาถ่ายคลิปนี่ ก็ไฟก็งามอยู่จ้า กลางถนนงาม ไฟเกาะกลางถนนงามอีหลีจ้า คลิปนี้ทิวาว่าสิบ่เว้าหลายจ้า เพราะว่ามีพี่พี่คอมเมนต์บอกว่าเว้าเยอะเกินไป ทิวาก็เลยบ่อยากเว้าหลายจ้าคลิปนี้ <laughs> บ่แม่นดอกจ้า คลิปนี้ทิวาบ่รู้ว่าจะเว้าอิหยังจ้า เพราะว่าบ่มีรถแล่นผ่านเลยจ้า เลยบ่รู้จะเว้าอิหยังจ้าพี่น้องจ๋า โอ้ สีเหลืองๆอยู่ข้างหน้าไกลๆนั่นอิหยังน้อจ้า อ้าว มีรถแล่นผ่านหนึ่งคันแล้วจ้าพี่น้องจ้า ทิวาคือดีใจแท้จ้าพุ่นน่ะ เอาเป็นหยังล่ะไฟเราคือติดดวงเดียวน่ะ เอาเป็นตาเดียวเนาะพ่อใหญ่อันนี้ โอ้ยเนาะพุ่นน่ะ นี่น่ะจ้าสีเหลืองๆนี่คืออิหยังจ้าเนี่ย ไผรู้คอมเมนต์บอกทิวาแหน่เด้อจ้านี่น่ะ ลูกสีเหลืองๆอยู่ข้างถนนนี่จ้านี่ ถ้าผู้ใดก็รู้ก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อจ้า ไปจ้าไปบัดทีนี้ไปเบิ่งถนนกันต่อเนาะจ้าเนาะพุ่นน่ะ ไฟก็งามงามพุ่นน่ะจ้า เดี๋ยวเบิ่งก็ไกลๆมันก็สว่างไปเบิดเลยเนาะจ้าเนาะ โอ้สุดยอดอีหลีจ้าพุ่นน่ะ ถนนก็สวยไฟก็งามจ้า โดนโดนจะมีรถแล่นผ่านคันหนึ่งเด้อจ้า เอาเอาเอาพุ่นน่ะซ้ายมือนั่นก็ถังขยะเนาะจ้าเนาะสีเหลืองๆนั่น โอ้เจริญอีหลีจ้า ประเทศไทยนี่สุดยอด อ้าวมีรถสวนมาแล้วจ้าหนึ่งคัน ดีใจบ่จ้าพี่น้อง ไปจ้าไปบัดทีนี้ไปกันต่อเลยจ้า นี่เข้าเขตช่วงที่เพิ่นทำถนนเสร็จแล้วใหม่ๆแล้วเนาะจ้าเนาะ นี่เพิ่นบ่ทันได้ตีเส้นจ้า ช่วงนี้มันยังถนนแบบว่าเป็นดำมิดหมีอยู่จ้านี่ นี่ถนนดำมิดเลยจ้านี่ ว้าวผ่านมาอีกแล้วจ้าหนึ่งคัน รถผ่านมาอีกแล้วจ้า ดีใจเด้เนาะ โอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ยพุ่นน่ะท่าทิวาแน่จ้า อย่าเพิ่งไปก่อนทิวาหลายจ้า มาท่าทิวาก่อน โอ้ยโอ้ยคือแล่นเร็วแท้เนาะรถคันนี้เนาะ แล่นไปเร็วแท้ท่าทิวาก่อนเด้อจ้าพุ่นน่ะ เอ้าพ่อใหญ่นี่ เจ้าขี่มาใกล้ข้อยคักแท้ข้อยตกใจเบิด โอ้ยเนาะข้อยแฮ่งคันน้อยๆอยู่ขี่มาผู้เดียวพร้อมบัดทีนี้ อื้อมันมืดก็ได้เนาะ เจ้าก็สิฟ้าวไปไสขี่ใกล้ข้อยเกินไปแล้วนะ ฮ่าฮ่าปานน่ะว่าสิบ่เว้าเนาะจ้าเนาะ ปานน่ะว่าสิเว้าน้อยๆ เว้ามาจนสองนาทีกว่าแล้ว โอ้ยเนาะทิวาเนาะ ถ้าผู้ใดอยากให้ทิวาไปรีวิวอิหยังก็คอมเมนต์บอกได้เด้อจ้า ถ้าไปได้ทิวาก็สิเฮ็ดให้เนาะจ้าเนาะ ตอนนี้ทิวาก็รีวิวถนนที่ทำเสร็จใหม่ให้เบิ่งจ้า ตอนนี้ในช่วงตีห้าเนาะจ้าเนาะ พู้นน่ะ เพิ่นบ่ทันได้ตีเส้นจราจรดอกจ้า ถ้ากล้องมันตึกตักตึกตักเฮ็ดให้เวียนหัวก็ต้องขออภัยเด้อจ้า ที่ว่าบ่ได้มีไม้กันสั่นจ้า ขับรถมือหนึ่งแล้วก็ถือกล้องมือหนึ่งจ้า สองข้างทางก็เป็นบ้านคนเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าเงียบกริบเลยจ้า เพราะว่าเพิ่นน่าจะบ่ทันได้ตื่นกันเนาะจ้าเนาะ พู้นน่ะ แต่ว่าไฟถนนนี่แบบว่าส่องสว่างอย่างคักเลยจ้า ถึงบ้านคนจะมืด แต่ว่าถนนนี่สว่างคักเลยจ้า บ่ต้องกลัวอิหยังจ้า บ่ต้องย้านอิหยังเลยจ้านี่ นี่ก็ใกล้ฮอดหม้องเลี้ยวทิวาแล้วเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ทิวาขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า